สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ เช้าเช้าวันพฤหัสเนาะ แล้วก็มาทำอาหาร เช้าเช้ากินกันเนอะพี่น้องจ๋า อาหารเช้าอาหารเช้า พี่น้องกินอาหารเช้ากันหรือยังคะ อย่าลืมกินอาหารเช้านะคะ ก่อนจะออกจากบ้าน ทำอาหารกินกันซะก่อน ยายก็นะอยู่บ้านนะคะพี่น้องประดิษฐ์ประดอยของกินซะหน่อย มันจะได้อรรถรส ขยัน ยายนะขยันทำกินนะคะพี่น้อง ทำนู่นทำนี่ เพื่อที่จะนะมันจะได้มีรสชาติในการกินนะคะ สวยไม่สวยไม่รู้ ลองทำดู ว่ามันจะสวยไหม อยากจะกินไข่ดาวรูปหัวใจ นะคะ แต่ของพวกนี้มันก็ต้องนะถ่ายใจ มีเวลาก็ทำนะคะพี่น้องไม่มีเวลามันก็ทำไม่ได้เนาะมันใช้เวลานะคะ อยู่บ้านก็ทำ ไฟเบาๆ ค่อยๆทำประดิษฐ์ประดอยทำ เพราะว่า คุณตาเขาซื้อเครื่องมือมาเนาะ ทำนู่นทำนี่นะก็ทำสักมั่งทำสักหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นะคะก็ดีกว่า ลองดู เพราะช่วงนี้มันช่วงที่ว่าเราอยู่บ้าน ทำนั่นทำนี่อาหารเช้า อาหารเช้ายายเองนะเนี่ยไม่ได้ให้คุณตานะคุณตาแกกินเอง พี่น้องเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ตัวใครตัวมันค่ะพี่น้องบ้านนี้ อยากกินก็ถักกินเอง ยายก็ดีอย่างหนึ่งนะพี่น้องไม่ได้มานั่งทำกับข้าวให้คุณตากิน คุณตาเลี้ยงง่ายค่ะพี่น้องขนมปังชิ้นเดียวแกก็อยู่แล้ว มันมีแต่ส่วนยายของยายนะมีแต่ยายทำกิน กับข้าวไทยนะคะ คุณตาแกไม่ค่อยกิน ทีนี้เขาสุกแล้วเราก็ ตัด เลาะเขาออกเด้ว่าได้บ่นี่เราก็ค่อยๆเลาะเขานะคะพี่น้อง เลาะออกนะคะเลาะออก จะเป็นรูปหัวใจให้ยายบ่นี่ ลุ้นค่ะลุ้น ต้องลุ้นนะคะ ลุ้นหรือได้ลุ้นไหม ได้ไหม นะคะ ยังไม่ได้ โอ้ยกว่าจะได้กินไข่ดาวเนาะ <laughs> อ้าวไม่ขาดเอาใหม่ จิ้มใหม่ค่ะ ต้องใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นๆค่ะ ถ้าพอได้ยินมันก็จะไม่ได้กินของ สวยๆนะคะ วันนี้ยายไทยๆอยากกินของสวยๆ นะคะ ทำให้ชีวิตชีวาเราดีขึ้นในช่วงเช้าๆนะคะ กับรูปหัวใจ ไหม แล้วก็ต้องค่อยๆนะคะ ร้อนก็ร้อน โอ้ได้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะเป็นความจริงแล้วค่ะ ติดอยู่นิดนึง มาพี่น้อง ก็ไม่เป็นหัวใจให้ยายอยู่ดี แหว่งไปซะ เป็นมั่งไม่เป็นมั่งนะคะ อีกสักลูกหนึ่งเนาะ อีกสักลูกนะคะ ลูกนี้พอแล้ว จะมาจัดใส่จาน ขึ้นมา ขึ้นมา นี่วางนะคะ ก็ยังพอเป็นรูปร่างอยู่ ค่ะ นี่ อีก เราก็ต้องรอนะคะ รอ รอ รอนะคะพี่น้อง อีกลูกหนึ่งก็โอเค มาดูกัน เดี๋ยวไปดูจัดใส่จานกันนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงเน้อ